สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 29ครับวันที่ 29 เดือนกันยาครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับเพราะว่าลาวว่าไทยครับ รัฐบาลไทยก็มีให้เบิ่งเด้อครับเด้อครับ สำหรับลาวเบิ่งก็ประจำล่ะครับจันทร์พุธศุกร์ครับ ครับชุดนี้เป็นของปู่ขุนล่ะครับ สำหรับปู่ขุนตัวเลขของเพิ่นก็มาแล้วครับ ก็มีมาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ เป็นลาวเด้อครับเด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักนะครับผู้ชื่นชอบในตัวเลขลาวครับ ครับงวดที่แล้วของปู่กะ ครับงวดที่แล้วของปู่กับเขาอยู่เด้อครับเด้อครับงวดที่แล้วของปู่ครับ งวดที่แล้วปู่ให้มาเลขบนรางเป็นเลขวิน เลขวินปู่ก็มี0 1 6 7 8 9ครับ ครับเลขที่ออก6 9 6 9 5 8ครับ6 9 5 8 5 8เป็นเลขรางเนาะครับเนาะครับ เลข3ตัว958เลข3ตัวปูกาบ่เข้าครับ กาลูดไปที่0กับ8ล่ะครับ ปูจับ8มาอยู่ครับ เข้าลูดอยู่ครับได้ลูดครับ วินกามาอยู่6กับ8ครับ6กับ8กับ9พุ่นล่ะครับถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับเนาะครับมา3ตัวพุ่นล่ะ6กับมา8กับมา9กับมาครับ ปูลูดจับลูดมากก็มี0กับ8เจงไปที่0ครับ จับคู่ก็มี0 8 1 8 6 8ครับ บ่แม่น58ครับแต้มหนึ่งเนาะครับอันนี้เป็นล่าง91 96 98ครับ98ครับเข้า96แล้วครับ96ตัวนี้ครับ มาตัวนี้เนาะครับเนาะครับมาเกือบมา2ตัวพอแล้วครับ มา96เป็นตัวกลับตัวนี้ครับ ตัวกลับของปูให้ไปที่96เลขที่ออกกับ69ครับ เลขที่ออก69 608 108 068 168ครับอันนั้นเป็นเลข3ตัวครับ เลข3ตัวหลุดครับ มางามครับ มางามอยู่เนาะครับสำหรับตัวเลขของปูนะครับเด้อครับนี่ครับ ผ่านเข่าเต็มๆครับ ถ้าเป็นตัวกลับกะบ่เป็นหยังครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับสำหรับตัวเลขเป็นเลขสูตรเนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นเลขของปู่ขุนงวดที่แล้วนะครับเด้อครับเอามาให้เบิ่งครับเลขที่ออกกับ6 9 5 8 58เป็นเลขล่างครับเอาไปต่อครับสำหรับตัวเลขของปู่ครับ วันนี้มันมานคือเก่าปู่ว่าครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนครับเริ่มต้นวันจันทร์เนาะครับเนาะครับมื้อนี้ครับเป็นวันจันทร์ จันทร์ที่29แล้วครับใกล้สิสิ้นเดือนแล้วครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่29ครับ เดือนกันยาครับกันยายน68แล้วครับเนาะครับ ครับบนล่าง บนและล่างครับ ปู่ให้ไปกับมี0 2 3 4 4 8 9 4 8 9 0 2 3 4 8 9ครับ ครับอันนี้เป็นเลข วินครับเอาไปวินนะครับ ครับสำหรับจับคู่เนาะครับเนาะครับหลุด ปูหลุดไปที่3 9กับ3ครับ9กับ3เด้อครับเด้อครับ9และ3เอาจับคู่ของปู6คู่2 9เลขจับคู่ครับที่นี่ครับ2 9 2 9 3 4 3 4 3 4 9 3 9 3 2 9 3 4 9 3 8 0 8 0 8 3 8 9ครับ มี6คู่ครับปูให้มา6คู่ ครับสำหรับ3ตัวครับ3ตัวปูจับมามีทั้งหมดก็ มี3หางครับมักหางใดก็จัดหางนั้นเด้อครับเด้อครับ มี1 9 3 1 9 3แล้วก็4 9 3 4 9 3 8 9 3เอา9 8 3ตัวนี้ครับ9 8 3 283 มักกะจังจัดนะครับเด้อครับ เลข 3 ตัวครับ ชื่นชอบในเลข 3 ตัวครับ เอา 4 ตัวครับ 4 ตัว 8393 83 93 8393 9383 กลับครับ กลับไปกลับมา 9383 ครับ 9383 ครับ เอา 4 ตัวกับมักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับ เลข 4 ตัวครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ขุน ครับ ปู่ขุนพารวยครับ ทางช่องเพิ่นครับ ช่องเพิ่นก็มีนะครับเด้อครับ ช่องปู่ขุน ปู่ขุนพารวย ครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาวันที่ 29 วันจันทร์ มื้อแลงครับ มื้อแลง มื้อแลง 2 ทุ่มครับ 2 ทุ่ม เก่งไปที่ 3 ครับ เลขรูดเลขวิ่งครับ กลมเด่น 3 93 กับ 83 ครับ มีสองกลมครับ นอกนั้นรองหมดเด้อครับเด้อครับ เพิ่นว่าเอาไปรองครับ สามตัวครับ สามตัวมักกะจัด ขัดกะผ่านล่ะครับ เลขสามตัวของปู่ครับ ปู่ให้สามตัวมานำครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ครับ มีความเสี่ยง พ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดกะผ่านล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดได้หลุดเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของปู่ครับ ปู่ขุนพารวยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับ คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ